ทำอย่างไร จึงจะได้เห็นดวงปฐมมรรคเร็วๆ ปัญหาที่ว่าทำอย่างไรผู้ปฏิบัติจึงจะได้ถึงดวงปฐมมรรคเร็วๆ หรือดวงธรรมที่ทำให้เป็นกาย นับตั้งแต่เบื้องต้น ไปเบื้องกลาง เบื้องสูง เอาเบื้องต้นเสียก่อนนั้น ความจริงเป็นเรื่องที่เร่งไม่ได้ การที่ผู้ปฏิบัติภาวนาธรรม จะถึงดวงปฐมมรรคได้นั้น ขึ้นอยู่ที่เหตุปัจจัย ที่สำคัญหลายประการ ประการที่หนึ่ง ก็คือว่า ขึ้นอยู่ที่บุญกุศล มีทานกุศล ศีลกุศล ภาวนากุศล ซึ่งจะเจริญขึ้นเป็นบารมี อุปบารมี ปรมัตถบารมี มีทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี ไปจนถึงเมตตาอุเบกขาบารมี ว่าได้ประกอบบำเพ็ญมากี่มากน้อย ประการที่สอง ในส่วนที่เป็นอธิษฐานบารมี ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติธรรม ได้เคยอธิษฐานบารมีไว้ ในระดับเบื้องต้น คือปกติสาวก ระยะเวลาของการบำเพ็ญบารมีก็สั้น คือสั้นกว่าผู้ที่ตั้งจิตอธิษฐานสร้างบารมี หรือบำเพ็ญบารมี เป็นพระสาวกที่สูงยิ่งไปกว่านี้ เช่น อัครสาวก อสีติมหาสาวกเป็นต้น หรือสูงขึ้นไปเป็นพระ ปัจเจกพุทธเจ้า พระสัพพัญญูพุทธเจ้า เหล่านี้ล้วนแต่ต้องบำเพ็ญบารมี มากกว่ากันไปตามระดับ นี้เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งว่า ได้บำเพ็ญบารมีมากี่มากน้อย ประการที่สาม ขึ้นอยู่ที่บาปอกุศล ที่ตนได้กระทำขึ้นในอดีต มาถึงปัจจุบัน ใครทำบาปอกุศลมาก ก็เป็นอุปสรรคขัดข้องมากตามส่วน นี่เป็นเรื่องอดีต แต่ในเรื่องปัจจุบัน ผู้รู้ที่ประสงค์ที่จะประพฤติปฏิบัติภาวนาธรรมให้เห็น ให้ถึงดวงปฐมมรรคเร็ว ก็ต้องบำเพ็ญคุณความดี อันได้แก่ ทานกุศล ศีลกุศล ภาวนากุศล ให้เพิ่มมากขึ้น ทานกุศลนั้นเป็นเครื่องชำระกิเลส ประเภทความตระหนี่ ความเห็นแก่ตัว ประเภทความโลภ ประเภทตัณหาราคะ ประเภทความยึดมั่นถือมั่นด้วยตัณหาและทิฏฐิ ให้หมดไปจากจิตใจให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้เบาบางลง แปลว่าให้รู้จักละ รู้จักวาง เมื่อละวางได้มากเท่าใด ใจก็ว่างได้มากเท่านั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงบำเพ็ญบารมี คือ ทานกุศลเป็นทานบารมี อุปบารมี ปรมัตถบารมี เป็นเบื้องต้น และเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ส่วนศีลกุศลนั้นเป็นเครื่องป้องกันหรือเครื่องกลั่นกรองความประพฤติปฏิบัติ ที่เป็นการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน เพราะฉะนั้นผู้ใดรักษาศีลบริสุทธิ์อยู่เสมอ กายวาจา ก็สะอาดบริสุทธิ์ จิตใจก็อ่อนโยนที่จะอบรมให้หยุดให้นิ่งได้โดยง่าย เพราะไม่ต้องเดือดร้อนด้วยเวรภัย ซึ่งจะเกิดขึ้นจากความประพฤติผิดศีล แปลว่าผู้รักษาศีล จิตใจก็สงบ กายวาจาก็สงบระงับ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจได้รับการอบรม ให้สงบระงับได้โดยง่าย ส่วนภาวนากุศล ต้องทำบ่อยๆ เนืองๆ ไม่ละเว้นเสียกลางคัน ด้วยใจรัก ด้วยความเพียร ด้วยความต่อเนื่อง ด้วยมีสติ พิจารณาในเหตุสังเกตในผล ปรับจิตใจของตนให้หยุดให้นิ่ง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้สามารถทำทุกอิริยาบถ คือเดิน ยืน นั่ง และนอน ยามเมื่อว่างจากภารกิจการงาน ตรึกนึกให้เห็นดวงแก้วกลมใส อยู่ในใจกลางของกลาง ตรงจุดเล็กใส บริกรรมภาวนาว่า สัมมาอรหัง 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 ไว้มากๆต่อเนื่องไปมากๆศีลกุศลก็จะเจริญขึ้นด้วย ใจก็จะได้รับการฝึกอบรมให้หยุดให้นิ่งได้โดยง่าย หรือที่เรียกว่าจิตจะเป็นเร็วขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้ก่อนนอน ถ้าท่านนอนท่านก็ยังบริกรรมนิมิต บริกรรมภาวนาคู่กันไปจนหลับ ก่อนจะหลับ จิตดวงเดิมจะตกศูนย์ จิตดวงใหม่จะลอยเด่นขึ้นมาใส ท่านสามารถจะเห็นได้โดยง่าย และอาศัยอารมณ์เช่นนั้น ก่อนจะหลับ ก่อนจะตื่นเหมือนกัน ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายและใจนั้น จะลอยเด่นขึ้นมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ท่านสามารถจะเห็นได้โดยง่าย เมื่อเห็นได้ง่ายแล้ว ท่านก็อาศัยอารมณ์นั้น มาใช้บริกรรมต่อไป ไม่ช้าท่านก็ถึงดวงปฐมมรรคได้ อย่าลืมจงประกอบทานกุศล เพื่อละเพื่อวาง รักษาศีลเป็นศีลกุศล เพื่อระวังกายวาจาใจ มิให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น หมั่นเจริญภาวนากุศล ท่องในใจ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ตรึกนึกให้เห็นดวงแก้วกลมใส ใจอยู่ในกลางของกลาง ตรงจุดเล็กใส ที่ศูนย์กลางกายไว้เรื่อยๆ ทุกอิริยาบถ ยืนเดิน นั่ง นอน ยามเมื่อว่างจากภารกิจการงาน จิตจะเป็นเร็วขึ้น และท่านจะถึงดวงปฐมมรรคได้เร็ว คาถาหลวงพ่อวัดปากน้ำ สัมมาอรหัง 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 เมื่อภาวนาแล้วจะโชคดี ปลอดภัย ได้ลาภ เห็นจำคิดรู้ คือใจหยุดไว้ที่ฐานที่เจ็ด สำเร็จทุกอย่าง ทุกท่านนะคะ